ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้นำทางจิตวิญญาณของด้อมส้ม
ค่ะ ค่ะ
ไปพูดในรายการกรรมกรข่าวมีสองประเด็นร้อนที่ทำให้การเมือง กระเพื่อมพอสมควร ไปไล่เรียงกันทีละประเด็นอ่ะประเด็นที่หนึ่งเอาเพจขึ้นเลย
ไปดูกัน ข้อความที่ธนาธรกล่าว
ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งธนาธรพูดว่า
ผมคิดว่า ประเทศไทยในอนาคต จำเป็นต้องมีพรรคการเมืองแบบเพื่อไทยและก้าวไกล
นั่นแน่ ข้อความที่สอง
ฝากถึงเพื่อนๆในก้าวไกลและแกนนำของเพื่อไทยด้วยว่า อนาคตประเทศไทยอยู่ในมือคุณทั้งสองพรรคนี้ พูดอย่างนี้แปลว่าอะไรเนี่ย ทั้งสองประโยค
ลงชื่อลงชื่อลงชื่อ
ลงชื่อเลยค่ะธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า 20 พฤศจิกายน 2566 ต้องระบุวันที่นะ
โอเคโอเค เวลาพูดกับมนุษย์การเมืองต้องวันวอเวลานอชัดเจน
เผลอๆเวลาต้องใส่ด้วยว่าช่วงไหน
และก็ต้องเก็บใบเสร็จไว้ทุกใบ
ค่ะ
ห้ามหายเป็นอันขาด จะเป็นใบแจ้งหนี้จะเป็นใบเสร็จรับเงินต้องเก็บไว้ทุกใบ
คำผูกมัดคำมัดคอตัวเองต่างๆก็เก็บให้หมดค่ะ
ทุกอีกครั้งนะธนาธรบอกว่าผมคิดว่าประเทศไทยในอนาคตจำเป็นต้องมีพรรคการเมืองแบบเพื่อไทยและก้าวไกล
แล้วแบบพรรคอื่นล่ะคุณธนาธร
อีกหนึ่งข้อความฝากถึงเพื่อนๆในก้าวไกลและแกนนำของเพื่อไทยด้วยว่าอนาคตประเทศไทยอยู่ในมือคุณทั้งสองพรรคนี้ นี่ก็คือประเด็นแรก
ค่ะ
ในทางการเมืองก็ไปถอดรหัสกันวุ่นวายแต่ชัดๆนะว่ากันตามหน้าไพ่นะว่ากันตามถ้อยคำนะคล้ายกับผู้นำทางจิตวิญญาณของด้อมส้มคุณธนาธร พยายามที่จะมัดก้าวไกล
กับเพื่อไทย
กับเพื่อไทยไว้ด้วยกัน
สำหรับเครื่องคือมองข้ามช็อตไปถึงข้างหน้า
แต่ด้วยความเคารพนะ คุณธนาธร ถามเพื่อไทยแค่แล้วหรือยังเขาคิดอย่างไร
ให้มัดไหม <laughs> เขาให้มัดไหม
คุณธนาธรถามเพื่อไทยแล้วหรือยังเขาคิดอย่างไร
เดี๋ยวถามเพื่อไทยต้องถามใครคะ มันมีหลายคนนะ <laughs> ต้องถามว่าถามเพื่อไทยถามใคร
มีอยู่คนเดียว โอเคโอเคโอเค